สวัสดีค่ะ พบกับโรซี่ในรายการ News Beeps and Tiff
หืม
Tiff อ่านอะไรอยู่
อ๋อ นี่กำลังอ่านข่าวอยู่เลยเนี่ย
อื
พอดีมันมีนักแสดง
ม
Myanmar ถูกจับอ่ะ
โอ
อ่า
้ ก่อนแรกเราควรจะพูดถึงคำว่า actor โอเคที่แปลว่านักแสดง
อ่า
โอเค แต่ว่าถ้าเป็น
ใช่ใช่ใช่
actress อันนั้นก็เป็นนักแสดงหญิง
อย่างเช่นเป็นแบบพระเอกนางเอกอย่างนี้แหละฮะ
อ๋อ ถ้าเป็นพระเอกเราจะใช้คำว่า leading actor แต่ว่าถ้าเป็นนางเอกเราจะใช้คำว่า
อ่า
leading actress
ก็เติม leading ไปข้างหน้านั่นเองนะใช่ไหม
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
แล้วอย่างติ๊บนี่พอจะเป็นนักแสดงได้บ้างไหมแบบ เออ
รู้สึกว่าเราควรจะทดสอบกันหน่อย
อ่ามาเลยทดสอบมันเลย
Are you ready?
No I'm not lady I'm gentleman เฮ้
Tiff.
คนละ lady ใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
โอเคโอเคโอเค
Okay, let's begin.
มา
Laugh, cry, smile, depressed, scared, thirsty, hungry.
หิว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 เฮ้ยเดี๋ยวโรซี่เดี๋ยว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 อันนี้มันไม่ใช่นักแสดงนะโรซี่อันนี้เรียกคนบ้าโอ้โหใครจะ
อะไร <laughs>
ไปไปไปดูข่าวดีกว่าครับ
ได้
นี่ข่าวนี้เลยครับผมที่ผมกำลังอ่านอยู่เนี่ย
อืม
นี่เลย Myanmar actor arrested as junta hunts one hundred twenty celebrities นักแสดงชาว Myanmar ถูกจับขณะกองทัพ Myanmar ล่าตัวคนดังต้านรัฐประหารอีกกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบคน
โอ้
จากข่าวนี้มีประโยคไหนน่าสนใจไหมฮะ
อืม โอเค
รอรอรอนอนรอ
โรซี่ขอเลือกประโยคนี้ In February, he posted pictures of himself in a white tracksuit with a megaphone, hard hat, and a white fluffy dog strapped to his chest as a protest.
เมื่อเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยครับเขาเคยโพสต์รูปภาพตัวเองเนี่ยสวมชุดวอร์มสีขาว
อืม
ถือโทรโข่ง สวมหมวกนิรภัยสะพายสุนัขขนปุยสีขาวรัดไว้ข้างหน้า ขณะร่วมเดินขบวนประท้วงจากประโยคนี้มีคำไหนที่แบบจะมาคุยกันวันนี้ไหมฮะ
โรซี่ขอพูดถึงคำว่า tracksuit
Tracksuit ที่ขับอยู่บนถนนแล้วก็เรียกเรียกทุกวันไปนู่นไปนี่ใช่ไหมฮะ
ใช่
อันนั้นมัน track สี่โอเคครับ ไปต่อดีกว่าครับผม ไปต่อเลยครับผมอ่ะ tracksuit ครับ tracksuit ครับผม
โอเค แล้วตอนนี้ทิพย์รู้ไหมว่าคำว่า
อ่ะ
tracksuit แปลว่าอะไรคะ
tracksuit เอาตรงๆนะ ผมไม่เคยได้ยินคำนี้เลยเพราะไม่เคยเห็นคนไทยใช้เท่าไหร่
อ๋อ โอเค คำว่า tracksuit แปลว่าชุดวอร์ม
อ่า
โอเค
อ๋อยกตัวอย่างประโยคดีกว่า
โอเคดูอย่างเช่น I love to wear a tracksuit when I'm at home.
โรซี่เนี่ยชอบใส่ชุดวอร์มเวลาอยู่บ้าน
ใช่ค่ะแล้วทิปละ
ใช่ไหม ติ๊บชอบแบบใส่กางเกงตัวเดียวพอแล้วผู้ชาย
อ๋อ
แบบอากาศประเทศไทยมันร้อนกางเกงตัวตัวเดียวอะไรเงี้ยอยู่บ้านสบายเปิดพัดลม
อ้าวแต่ว่าแอร์มันเย็น
ก็ไม่เปิดแอร์สิเปลืองไฟ
อ๋อ
<laughs> งั้นแปลว่าวันนี้เนี่ยเราจะพูดเกี่ยวกับเรื่องเครื่องแต่งกายใช่ไหมครับโรซี่
ถูกต้องค่ะ เรามีคำว่า tracksuit แต่ถ้าเรามีคำว่า suit ที่ไม่มีคำว่า track ความหมายก็เปลี่ยนเลย
ก็คือเสื้อนอกหรือชุดสูทนั่นเอง ใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่ว่าต้องมีสองชิ้น อันนี้เป็นสิ่งที่คนไทยก็เข้าใจผิดกันว่าคำว่า
ใช่
suit อาจจะเป็น jacket อย่างเดียว
แต่จริงๆ suit นี่คือต้องเป็นทั้งเสื้อนอกและ trouser ที่มาเป็นชุดเดียวกันเป็นเซตเดียวกันถึงเรียกว่า
ใช่ค่ะ
suit อ่า
แล้วก็ต้องเป็นสีเดียวกันด้วยค่ะ
ยกตัวอย่างหน่อยครับ
Wearing a suit always makes you look smart.
การใส่ชุดสูทเนี่ยครับผมจะทำให้คุณดูแบบดูดีดูเรียบร้อยนะฮะ
ใช่ ต่อไปเรามีสองคำว่า trousers กับ pants
เออคำนี้เนี่ยแหละที่แบบ
อืม
คือเคยเรียนมาทั้งสองคำเลย trousers กับ pants ทั้งสองคำเป็นกางเกงขายาวเหมือนกัน มันต่างกันยังไงครับผม
อ๋อ Okay, so British people use trousers.
อ่า
American people use pants.
อ๋อแค่นี้เองเลย
<laughs> แค่นี้
โอเคปะยกตัวอย่างสัก
<laughs> ตัวอย่างเช่น
ประโยค
I like your trousers. Where did you get them from?
ฉันชอบกางเกงคุณมากเลยอ่ะ คุณซื้อจากไหน
ต่อไปเรามีคำว่า shorts โอเคคำ
shorts แปลว่าเตี้ยนั่นเองนะครับผม
คำว่า ไม่ใช่ อันนั้นเป็น
<laughs>
short โอเค ที่ไม่มี s แต่ว่าถ้าเป็น shorts ที่มี s ก็แปลว่ากางเกงขาสั้น
อ่า
You shouldn't wear shorts to work.
คุณไม่ควรใส่กางเกงขาสั้นไปทำงาน
ใช่แล้ว ต่อไปเรามีคำว่า jumper
นักกระโดดนั่นเองนะครับผม
ไม่ใช่
ฮะ
<laughs> คำว่า jumper ก็แปลว่าเสื้อกันหนาว
อ่าเสื้อกันหนาวคือ jumper เหมือนกัน
ใช่
jumper มันต่างกับ jacket ยังไงฮะ
ก็ jacket มักจะมี zip แต่ว่าถ้าเป็น jumper หรือ sweater ความหมายเหมือนกัน มันไม่มี zip อะไรเลย แล้วก็ sweater หรือ jumper เราจะใส่ในบ้าน แต่ว่าถ้าเป็น jacket เราจะใส่ข้างนอกเลย
อืม อ๋อ ยกตัวอย่างประโยคหน่อยฮะ
In England, we often wear jumpers.
ในประเทศอังกฤษเนี่ยนะครับผมโรซี่หรือว่าคนอังกฤษส่วนใหญ่เนี่ย
อืม
ก็มักที่จะใส่เสื้อกันหนาวนะครับ เพราะว่าอากาศมันเย็น
ใช่ ต่อไปเรามีคำว่า pajamas.
Pajamas bananas in pajamas
In pajamas.
Bananas in pajamas are coming down in pairs.
แล้วทิฟรู้เพลงนี้ได้ยังไง
คือ อ๋อเมื่อก่อนที่ไทยก็มีฉาย หรือคนไทยจะร้องไวรู้ไหมครับ
Oh.
Bananas in pajamas I come แต่ดำดำเดล <laughs> อย่าง pajamas นี่ก็แปลว่าชุดนอน
<laughs> ใช่ค่ะ
โอเคไปที่ยกตัวอย่างประโยคดีกว่าครับ pajamas ชุดนอน
โอเค อย่างเช่น I love to wear old pajamas because they are so comfy.
โรซี่เนี่ยชอบใส่ชุดนอนเก่าๆ เพราะว่ามันสบายโหแล้ววันนี้ก็เป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวกับเครื่องแต่งกายที่แบบจุใจเต็มอิ่มแล้วก็แน่นมากเลยนะครับแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเยอะมากด้วย
ใช่
เอาไปใช้กันให้ถูกนะครับทุกคน ช่วงต่อไปก็ไปเรียนรู้เรื่องราวรอบโลกในช่วง Nat Around the World กันดีกว่าครับ
Nat around the world.
Let's go.
Hey guys, it's Nat here ช่วง Nat Around the World วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของโควิด สิบเก้า กันบ้างค่ะ คือก็ต้องยอมรับนะคะว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคนี้มันก็ทำให้ร้านอาหารหลายแห่งเงียบเหงาลงไป ร้านอาหารหลาย ๆ ร้านก็ต้องปรับตัวเป็น take away ให้ลูกค้าสั่งอาหารแล้วนำไปทานที่บ้านอย่างเดียวค่ะ แต่สำหรับร้าน Steak House แห่งนี้ที่นครนิวยอร์กของสหรัฐค่ะ เขาสามารถเปิดพื้นที่ให้นั่งทานในร้านเพียงแค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นค่ะ เขาก็เลยปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่าเอาเซเลบมาทานทั้งร้านเลยแล้วกันค่ะ แต่ไม่ใช่เซเลบธรรมดาค่ะ นั่นคือหุ่นขี้ผึ้งค่ะ ซึ่งหุ่นขี้ผึ้งเหล่านี้นะคะ ก็ไม่ได้เอามาจากที่ไหนหรอกค่ะ เขาเอามาจากมาดามทุสโซนั่นเองค่ะ ซึ่งก็ลองนึกดูนะคะว่าเราได้รับประทานอาหารกับเซเลบที่เราชื่นชอบเนี่ยคงจะน่าสนุกไม่น้อยเลยล่ะค่ะ ลอง imagine ดูนะคะว่าเราได้ทานข้าวกับ Audrey Hepburn จาก Breakfast at Tiffany's นะคะ หรือเรานั่งใกล้ชิดกับจอห์นแฮมจาก Mad Men นะคะ โอ้โห ต้องบอกว่าฟินสุดๆเลยล่ะค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเซเลบเหล่านี้นะก็ไม่ได้นั่งที่นั่นตลอดไปหรอกค่ะ เพราะสุดท้ายแล้วเขาก็ต้องไปคืนที่พิพิธภัณฑ์มาดามทุสโซค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียที่ร้านอาหารนำมาใช้ในยุคของ social distancing นะคะ ซึ่งในเมืองไทยของเราเองก็เคยทำแบบนี้มาแล้วนะคะ ด้วยการนำหมีแพนด้ามานั่งในร้านนั่นเองค่ะ พอนึกแล้วเนี่ยก็น่ารักไม่น้อยเลยล่ะค่ะ
วันนี้เวลาหมดอีกแล้วเสียดายเสียดายแต่พรุ่งนี้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครูโรซี่รู้ไหมครับช่วงนี้โควิด สิบเก้า เนี่ยยังไม่หายไปจาก
อืม
ประเทศบ้านเมืองเรานะฮะเราต้องการจะตกนะ
อืม
แล้วนี่ผมมีคาถาหนึ่งใช้ได้เลยสำหรับช่วงโควิดเนี่ยซาเตอาโลนีอาตาโฮมี
โอเค
เข้าใจไหมเข้าใจไหม
ไม่เข้าใจเลย
ซาเตก็คือ stay
อ่า
alone นี่ก็คือ alone
อ่า
อาตาก็คือ at
<laughs>
home ก็คือ home
อ๋ อ
stay alone at home อยู่บ้านคนเดียวเปล่าเปลี่ยวหัวใจ โดดเดี่ยวเพียงไรหัวใจ